สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอเอาได้ยังไง เดเคอาปัดค่าแรง ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับทางอัลนาเซอร์นะ โดยดาบิด เดเคอาไม่สนใจข้อเสนอค่าแรงจำนวน ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์จากทางอัลนาเซอร์ตามการรายงานของสื่ออังกฤษ โดยมือกาวชาวสเปนยังคงว่างงานนะฮะหลังจากแยกทางกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมาแม้จะมีกระแสข่าวมากมายแต่ว่าตอนนี้เดบิด เดเคอาเนี่ยกลายเป็นนักฟุตบอลที่ไร้สังกัดนะโดยที่ผ่านมามีการรายงานข่าวระบุนะว่าทางเรอัลเบติสแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมและก็กำลังเจรจาอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นสื่อจอมแฉลงข่าวว่าอัลนาเซอร์พยายามติดต่อด้วยการยื่นค่าแรงห้าล้านอ่าห้าแสนปอนด์ต่อสัปดาห์มาล่อใจนะขณะนั้นสื่ออังกฤษระบุว่าเดฟเองก็ไม่ได้สนใจข้อเสนอจากทีมดังของซาอุดิอาระเบียโดยทางทางสื่อจอมแฉเชื่อเลยนะว่าเป็นเพราะว่าภรรยาของมือกาววัยสามสิบสามปีรายนี้ไม่ต้องการจะย้ายไปตะวันออกกลางในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวจะเปิดเผยต่อไปนะว่าอินเตอร์ไมอามี่เองสนใจเดเคอาเช่นเดียวกับทางทำให้ทางอดีตมือกาวทีแสดงรายนี้มีทางเลือกมากยิ่งขึ้นแต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในการตัดสินใจที่จะกลับไปยังสเปนหรือไม่หรือจะออกไปหาประสบการณ์ที่ทวีปอื่นกันแน่โดยหลายคนกำลังรอให้สถานการณ์ของ เด เค อา นั้นมีความชัดเจนมากกว่าเดิมครับก่อนหน้านี้มีแฟนบอลปีศาจแดงเชียร์ให้ทีมของตนนั้นคว้าตัวกลับมาเพราะว่าไม่พอใจผลงานของอังเดรโอนาน่าในครั้งนี้นั่นเองนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรดาบิด เด เคอา บอกว่าขอปัดข้อเสนอนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงซานโชไม่สนไปทางซาอุดิอาระเบียแม้จะโดนตามจีบหนักก็ตามที โดยทางสื่อต่างประเทศนะฮะรายงานข่าวนะว่าเจดอนซานโชตัวรุกของทางแมนยูเองไม่สนใจที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียแม้ว่าจะโดนตามจีบอย่างหนักก็ตามทีในขณะนี้โดยเส้นทางอาชีพในโบโรโอลด์แทรฟฟอร์ดของสตาร์ชาวอังกฤษนั้นถูกมองว่าจบลงไป เรียบร้อยนะฮะหลังมีปัญหากับเอริกเทนฮากจนโดนตัดชื่อออกจากทางทีมและคาดกันว่าเจ้าตัวนั้นจะเก็บข้าวของออกไปช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยที่ผ่านมามีการรายงานข่าวอย่างหนักนะว่าสโมสรจากแดนเศรษฐีน้ำมันที่ตามจีบเพื่อจะดึงตัวไปร่วมทีมโดยเฉพาะทางด้านของอันอาติฟักของทางสตีเวนเจอราร์ดแม้ว่าจะมีความสนใจอย่างมากแต่การรายงานข่าวระบุเลยนะว่าซานโชเองต้องการที่จะอยู่ค้าแข้งในยุโรปต่อไปมากกว่ารวมไปถึงอาจจะยังไม่ย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวกันด้วยนะฮะหากไม่มีตัวเลือกที่เหมาะสมในขณะนี้โดยกันที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรเก่ารวมไปถึงจูเวนตุสและก็บาร์เซโลนามีข่าวให้เขาสนใจแต่ก็อาจจะว่าจะเจอปัญหาใหญ่นะฮะเรื่องของค่าเหนื่อยก้อนโตที่ทั้งสามไม่อาจจะจ่ายไหว โดยซานโชทำได้เพียงแค่ สิบสอง ประตู กับอีก หก แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด แปดสิบสอง เกม ให้กับทางแมนยูนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยปัจจุบันเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นอีก สิบสอง เดือนในครั้งนี้นั่นครับนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้นาโปลีไม่ท้อเดินหน้าคุยสัญญากับทางโอซิเมนนะ โดยนาโปลีนะผมยังคงเดินหน้าเจรจากับทางวิกเตอร์โอซิเมนและก็เอเจนต์เรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่แม้ว่าจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยลงรอยและก็ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักในเวลานี้ก็ตามทีโดยสตาร์ทีมชาติไนจีเรียนั้นเหลือสัญญากับทางทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเจ้าตัวนั้นถูกมองเป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมช่วยทีมคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยทางทุตโต้สปอร์ตอาแมคคาโต้นะฮะเปิดเผยได้ว่าออเรลิโอ เดลาเรนติสประธานสโมสรได้มีการพบกับทางโรเบโต คาเรนเต้เอเจนต์รวมไปถึงตัวโอซิเมนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อจะคุยเรื่องของการต่อสัญญาที่ปัจจุบันนั้นเหลือจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นเองนะนอกจากนี้ยังมีข่าวดีสำหรับทางแฟนๆบอลนะฮะเมื่อทางสื่อแดนรองเท้าบูทระบุเลยนะว่าโอซิเมนจะดูเข้ากันได้ดีกับทางวอลเตอร์มาซาซี่เทรนเนอร์คนใหม่ที่เข้ามาแทนที่โรดี้การาเซียที่เพิ่งแยกทางกับทีมไปโดยเอเจนต์ของโอซิเมนจะอยู่ที่ทางเนเปิลอีกครั้งวันพฤหัสบดีนี้และวันศุกร์ด้วยโดยหัวข้อเรื่องการต่อสัญญาใหม่ของนักเตะนั้นจะเป็นประเด็นสำหรับการอนุมัติในการต่อสัญญาในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้โรนัลโดมีเคืองนะเพื่อนเก่าแมนยูปัดเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเผยสาเหตุอาจจะร่วมงานกับอริมากกว่าโดยคริสเตียโน โรนัลโดหน้าชานะฮะเมื่อทางเพื่อนเก่าแมนยูปัดร่วมงานในลีกซาอุดิอาระเบียเผยสาเหตุนั้นอาจจะได้เล่นกับทางคู่อริมากกว่าไหมโดยงานนี้ทางเดอะซันสื่อจอมแฉของเมืองผู้ดีบอกเลยว่าดาบิด เดเคอาอดีตผู้รักษาประตูแมนยูที่ยังเป็นผู้เล่นไร้สังกัดหลังหมดสัญญากับทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาไม่สนใจจะย้ายไปร่วมงานกับทางคริสเตียโน โรนัลโดเพื่อนเก่าในทีมปีศาจแดงที่ย้ายไปเล่นกับทางอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียแหล่งข่าวได้เปิดเผยนะว่าดาบิด เดเคอาได้รับข้อเสนอที่สูงถึงสัปดาห์ละ ห้าแสน ปอนด์หรือประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านบาทมากกว่าที่เคยได้จากทางแมนยูสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สิบหกจุดแปดเจ็ด ล้านบาทซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้จอมหนึบชาวสเปนิชไม่ต่อสัญญากับทางปีศาจแดงก่อนที่จะปิดฉาก สิบสอง ปีแบบไร้เยื่อใยหลังจากที่ตกลงเรื่องการลดค่าจ้างไม่ได้ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามการรายงานข่าวระบุนะว่า เดเคอาเนี่ยปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปร่วมงานกับทางโรนัลโดเนื่องจากว่าภรรยาของเขาไม่ต้องการจะย้ายไปใช้ชีวิตในลีกซาอุดิอาระเบียขณะเดียวกันเองก็มีข้อเสนอจากทางอินเตอร์ไมอามี่ทีมดังในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาที่มีเดวิดเบคแฮมตำนานนักเตะแมนยูเป็นเจ้าของร่วมด้วยทางนี้ดาบิด เด เคอามีโอกาสไม่น้อยนะฮะที่จะตัดสินใจย้ายไปที่อินเตอร์ไมอามี่เนื่องจากภรรยาอาจจะพอใจกับการย้ายไปที่สหรัฐอเมริกามากกว่าและก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมที่พูดภาษาสเปนได้เหมือนกันทั้งริเนเมสซี่ยอดดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินารวมไปถึงเซอร์คิโอบุสเกตและก็จอร์ดี้อาบาสองอดีตผู้เล่นทีมชาติสเปนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย สำหรับทางดาบิด เด เคอายังได้รับข้อเสนอจากทางเรอัลเบติสทีมในศึกลาลิก้าสเปนและก็ทางเอสเดนซี่ทีมจากทางลีกาสองสเปนเช่นกันแต่ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาก่อนตัดสินใจนะว่าจะย้ายไปร่วมทีมที่ไหนกันแน่ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะเป็นก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอาร์เรนไงชี้เป้าหนึ่งแข้งบรูโน่เปิดใจอยากจะให้แมนยูเซ็นสัญญาในการคว้าดาวรุ่งโปรตุเกสมาร่วมทัพในครั้งนี้ให้จงได้โดยกันนี้บรูโน่ ฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมแมนยูทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายอมรับนะว่าเขาอยากจะให้สโมสรเซ็นสัญญาคว้าตัวชูเอาเนเวสกองกลางของเบนฟิก้ามาร่วมทีมโดยนักเตะทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงอย่างต่อเนื่องโดยเอริกเทนฮากต้องการจะเพิ่มตัวละครและก็ตัวเลือกให้มากและก็ลดอายุเฉลี่ยในแดนกลางของทีมให้ลงไปอีกซึ่งเมสันเมาส์ถูกเซ็นสัญญามาจากทางเชลซีขณะที่โซฟิยานอัปราบัตก็ย้ายมาจากทางฟิออเรนติน่าแบบยืมตัวอย่างไรก็ตามทั้งคู่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่น่าประทับใจได้โดยเมื่อถึงข่าวลือที่ แมนยูสนใจในการจะเซ็นสัญญากับเนเวสเข้ามาร่วมทัพบรูโน่ก็ตอบผ่านทางสปอร์ตทีวีบอกว่าผมอยากจะให้เขาย้ายมาอยู่ที่แมนยูเขาเป็นนักเตะที่คุณภาพสูงแต่มันเป็นตัวเลือกของเขาในขณะนี้นะเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของผู้จัดการทีมด้วยเขาจะมีอนาคตที่ดีไม่ว่าจะที่แมนยูหรือที่อื่นก็ตามทีคาเซมิโร่และก็คริสเตียนเอริกเซนจะอายุสามสิบสองปีเมื่อฤดูกาลนี้จบลงเพราะงั้นเทนฮากอยากจะเซ็นสัญญากับกองกลางอายุน้อยและมองว่าเนเวสวัยสิบเก้าปีรายนี้เหมาะสมกับโปรไฟล์ที่เขาต้องการเป็นอย่างมากในเวลานี้ เป็นแต่ว่างานนี้บรูโน่ก็เชียร์พ่อหนุ่มคนนี้นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะได้หรือไม่ได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้บอกได้เลยว่าเป็นภาพหลุดเสื้อแข่งแมนยูสปอนเซอร์ใหม่คล้ายย้อนยุคในสมัยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโดยงานนี้หลังเผยภาพนะฮะเสื้อแข่งใหม่ของแมนยูที่จะใช้ในฤดูกาลหน้าแฟนบอลผีแดงส่วนใหญ่เทใจให้ว่าเป็นแบบที่สวยงามแล้วโดยภาพหลุดการแข่งขันชุดฤดูกาลใหม่นะฮะภายใต้สปอนเซอร์คาดอกใหม่ชื่อว่า Snap Dragon เผยโฉมมาให้เห็นบนโลกออนไลน์ซึ่งลักษณะก็คล้ายกันแบบที่เคยใช้สมัยในการเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซึ่งชุดที่ว่าต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล สองพันสอง นะฮะที่สามารถที่จะเถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและเป็นปีสุดท้ายของเดวิดเบคแฮมกับทางสโมสรก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดชุดดังกล่าวยังใช้งานต่อเนื่องจนถึงซีซั่น สองพันยี่สิบ อ่า สองพันสาม ในภาพจำที่ทางรุสฟานิโตรอยมีเรื่องกับทางมาจินคีโอนในบิ๊กแมตช์ปีศาจแดงเจอกับทางอาร์เซนอลสมัยนั้น สำหรับเสียงแฟนๆที่เห็นชุดใหม่นี้เสียงไปทำนองเดียวกันในเชิงที่บวกแต่ก็มีเสียงแซวจากทางบางส่วนที่บอกว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แมนยูเองก็เปลี่ยนสปอนเซอร์บ่อยกว่าได้แชมป์ซะอีกนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามได้ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ